ยพยาบังกร เขาบอกว่าเล่นน้ำพุ เขาบอกแถวเนี้ยอยู่ที่มีประโยชน์ โอ้โห สวยงาม แม่สวยงาม ความสง่างามครับตอนนี้ วันนี้ แม่ตอนนี้ทีมงานลูกชัยมงคลครับ กันกับยาวๆครับดูครับ ความอลังการแม่เขาบอกว่าดูครับจอมอนิเตอร์ดูครับของจริงครับโพทางล่างนะครับตรงนี้เขาบอกว่าถ่ายทอดโชว์ยาวเพียงภาพเองครับโอกาสที่เราจะได้ดูการแสดงมังกรที่ยาวเขาบอกว่ายากนะครับเราจะเดินแบบสั้นๆนะครับแต่รูปแบบมันก็แตกต่างกันออกไป
หนึ่งเดียว
โอ้โห
นะครับในเอเชีย
นี่ครับเขาบอกใครที่ชมงานโรงเรียนใหญ่ที่มังกรยักษ์